สบายดีพี่น้อง
รถประเทศไว้เนี่ย
คนดำหน้าอึดผืดไกลมากพี่น้องเอ้ย
ฝนตก เละหน้าไปน้องบ่ได้เห็นเนาะ
ตกกระตกเป็นเขตพี่น้อง บ่อนเฮาคอยบ่อนแห้งคือจังบ้านน้ำมุงนะน้ำเต็มไหเต็มคัน ทางบ้านเฮากับเต็มคือกันทางน้องชิโน่เปิดบ่มีน้ำ
อืมจังหวัดหน้าเอา
ทางบ่อนหน้าเฮานะพี่น้องมันมันไปเป็นป่องคนไปเป็นป่องพี่น้อง
มันไปเป็นปอกคน อืม
ตอนนี้กำลังพากันเชียน
มันบ่ มันมันมันก็ตกแห้งมันเป็นดินทรายแถวโน่นดินทรายมันเนี่ย
เออนุ่นดินทรายแล้วนุ่นวายนี่ตะกี้มีแต่อื่นได้
สีขาวอัน
ย่ามอื่นไปโคตรควายกระเป๋า ลงไปลงมาห้อง
เออ
สีขาวอัน ในเมืองพี่น้องสิไปปากซองพี่น้องสิไปอันซื้อธงให้น้องชายพี่น้อง บ่มีธงใส่เครื่องสิไปกรุงเทพแล้วพี่น้องเอ้ย สิไปกรุงเทพ สงสัยปีหน้าย่านได้น้องไผ่อยู่
อืม กรุงเทพหาเงินนี่แหละจักทีได้สำไร อืม
หาเงินมาแต่งเมีย
สบายดีพี่น้อง หาเงินหาคำ
คอน
ได้สำไรแหละ
คอน ขอเอื้อยไปเพิ่นว่าใกล้สิไถสวนเลยสิขึ้นมาเพิ่นว่า
อืม แม่นนั่นแหละ
ใกล้สิไถสวนเลยสิขึ้นมาพอช่วงนั้นมันก็บ่มีหยังสิเฮ็ดแล้วเด้พี่น้องสวนก็บ่ได้ไถแล้ว
อืม
เออ ไอ้ใจก็บ่อยากให้ไปดอกพี่น้องครับเฮ็ดได้มันอยากไปเนาะ
ไปหาเงินหากจะกี่ได้บ่ได้ดอกจักหน่อยกับประมาณอยากมาแล้ว
ไปฮะ อืม ไปกับบ่เฮิงดอก เกี่ยวเขาแล้วแล้วก็ไม่ได้ให้ขึ้นมาแล้ว เพราะว่าอยากไปหั้นนะพี่น้อง
ได้ดอก เพื่อกับปลูกเพื่อกับปลูกมันไว้เครื่องสวนแหละพี่
อืม ได้
กาดองก็ได้อยู่แล้ว
เออ
<laughs>
พอดีแล้วขวดมัน
กวาดมันแล้วก็ไปเอาวิเออพอได้เงินคันคอเนาะ
พอได้เงิน อ่า เออนั่น อีอีอยู่
โดย โดย
พอดีตกตกถือตกถือเดือนใดวะเนี่ย ใครแม่นว่าใครแม่นว่ามันขึ้นมานะ เกี่ยวเขาแล้ว
มันก็ไปจ้องเดือนกับจ้องสามเดือนกับมาพอดีเกี่ยวกับอยู่นะเดือนที่สอง
อืม เกี่ยวเขาแล้วเกี่ยวเขาแล้วแล้วก็ขึ้นมาแล้ว มาเตรียมไทยสวนน้ำพี่อ้ายแล้ว
เดือนสองหรือว่า
อืม
สี่เดือน สี่ห้าเดือน
สี่หาเดือนมา สี่หาเดือนเนาะ
อืม สี่ห้าหกเดือนกับเดือนทั้งชวน ตั้งแต่เดือนนี้ไปได้ เดือนแปดออกใหม่คำหนึ่งมื้ออื่น
พามียายเงิงไปนำพี่น้องเพราะว่าเสียน เลยไปอันพระธาตุโพนนำพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันชิ้นใหญ่เนาะ
กาบ
เสียสิไปกราบไปไหว้ให้อยู่ดีมีแห้งไปขอพรน้องชายสิเดินทางก็ให้เพิ่น ขอพรไปไหว้ไปกราบขอพร ไปกหาเงินหาคำก็ให้ได้ ไปแล้วไปได้ เมียตกโต๊ะตกโต๊ะขึ้นมา
เปล่า
กูญาติอยู่เดียวนี่กูแน่บึงมันนี่
ใครจะไปหาซื้อรถเต่า
ไม่ใช่ พี่อาพาเงินซื้อรถเต่าวะฉัน
เขาก็มาท่าสีนี่แล้วได้นั่ง
อืม
เพื่อน
มีสีไข่
พอจะแจ้งกับพี่น้องเอ้ยว่าน้ำวัยรุ่นเนาะ
เลี้ยงกับไข่ใส่กันนะ สมกัน
เบาแหลอยู่จักปีเลยแม่บักแหลมนะอยู่จักปีเลย
เจ้าเอเจ้าสองเจ้าเอ
ถ้าสองบ่
ใส่
สาวเอ็ดปีเนาะ ของ ลูกติดติดๆกันเนาะบักลุยนี่บักลุยนี่สาวสองบ่
แม่นี่ว่าเจ้าชอง
บักแหลนี่สาวสองของเฮาสาวสี่
สองพันสองพันสามไหนมันก็ถือสเอ็ดปี
สาวเอ็ดปีสาวสองอย่างเขาแหละๆกูสาวสี่แล้วแพงพอเดือนเก้านึงพอสาวสี่เต็ม
ของอัน ช่วยน่ะสองพันปีสองพัน สองพันสองบัก สองพันเอ็ดบักลุยเกิดสองพันสองมึงเกิด
อืม
สองพันสาม
มึงไร
เออ
อ่ะบักแหลบ้าปีหนึ่งบ่
จ้าปัจจุบันเนี่ยได้ได้บักลุยได้หาเดือน ซื้อผ้าบักไหล มันกับปีละลูก
ปีละลูก
วันนี้บัตรสองพันสามเบิร์ดมาจับสองจับโต
เออเออหักว่าว กับสองพันสามสองพันสาม
พอพื้นเดือนเดือนเกิดแท้ๆมึงน่ะ สองพันสองบ่
อ้าว
มันจังไรกันน่ะนะแหละ มึงมันก็ย่างเช้าสองแหละมึงนั่น
มาปี ปีปีละลูก ซุยซุยได้ เจ็ดเดือนจ้ะ หกเจ็ดเดือนแม่มึงกับม่านบักลุย
ปีปีนี้ก็เศร้าสาปีนี้ก็เศร้าสี่
บ่พอหกเจ็ดเดือนนะ ในหาเป็นในสามสี่เดือนเนี่ยบอก
สองพันสี่
แม่มึงก็ต้องใหญ่ของมีนม ของมีน้ำนม
อืม
ที่ช่วยในนอก
เนาะ
จะเลยปอดแต่เขาในนอก
เฉพาะจังหัวโปคนขี้ริพะได
เออ
นมก็บ่ได้กินเฉพาะ
บอ
ถ้าบ่แลเศร้าเอ็ดมันก็เศร้า มันก็สองพันสามแหละ
อืม
สองพันสาม
บอกว่าอะไรสองพันสองมันสองพันสองกับบักลุย
สองพันสอง
เออ
คอยน่ะเกิดปีสองพันคอยนั่น
สองพันสอง อันนั้นเลยปีสองพันมันก็ต้อง มันจิความไปเลย
มันบ่ได้ขวมยังวะนะ
นี่อัน ช่วยนี่ผู้ยัน ต้อง เป่าแต่สามเดือนหนึ่งถือผ้าพอดีชีวิตแต่เจ็ดเดือนแม่มันบ่มีน้ำนมท้องมันก็กลมลูกปลาเด้เจ็ดแปดเดือนปลานมมีแต่ป้อนแต่เขา
อืม
มีชิมีนม
เฉพาะหัวจังโปกนขี้รีบแนวนี้เนาะ
ป้อนแต่เขากลางคืนกะหายกะเอาเข่ากับน้ำให้กิน
มันเป็นแบบนี้นี่เองนะ โอ้ยชีวิตอีซุย ได้กินจุกินนมซูนี่ม่านผจญได้สะซูนี่มาหาเกิดกินนมเห็นไหมกูขี้ไล่หัวโปกนขี้รีบนมนิ่มกับบ่ได้กิน
มาแล้วเอามา
ร้อยเห็นนั่นนี่ข้อหักนะ
แต่ลูกเจ้าผู้กินเต็มที่ก็ยังหัวโปกันขี้
บ่ได้กินมีก้นไหนได้
บานี้ บานี้บักลุยได้หาเดือนนี่แม่มันก็มีท้องไปสองสามเดือนนี่มันก็จะอยากบักลุยกัน
อืม
แต่ว่าได้ปีละลูกนะ
อืม
ยังสมบูรณ์แต่บักแหล่แล้วมันไปได้นอกหาได้
อืม
ยังไงกินนมแน่บักแหล่บักลุยก็บ่ได้กินนมคือการนั่งล้างคบคือลิงปิดกระจอดอยู่
โอ้ย
เออเพิ่นมีบุญ
มีแต่มึงได้กินอิ่มผู้เดียวเนาะแหละเนาะเฉพาะมึงจังขี้โลภขี้โลเนาะกินแล้วกินแล้วอยู่กันดิกูเราอึดหิวตั้งแต่น้อยจนเฒ่าใหญ่ตัวนี้นมกูบ่ได้กินกินน้ำเขาเฉพาะหนากูจังใหญ่
โอ้ยหน้าไผบ่ใหญ่เด้เนาะ
กูกลายเป็นหัวโปคนขี้รีบอะนี่มึงเลย
เออกระต้องกระจุดโชนนั่นแหละ
ขี้โผโผวะติ
อืมเพราะมันเพราะมันเป็นช่วง
โอ้ไปเติมน้ำมันเลย
เอากบขี้เมนกบขเมนบอกกบขี้เห็นบอก
มาต้มให้กิน
มันแส่กินแส่อาบค่ะ
อะไรเนาะโอ้ยแต่อย่างนะใหญ่เลย
บัจีบัจีอันนั้นหักใส่นะใส่ไปหักว่ามึงอะสะสองปี
มึงน่ะเศร้าสองบักแหล่นั่นของเฮาเศร้าสี่แหละบักลุยมันก็เศร้าสามเลยพี่น้องไล่เลี่ยกันพี่น้องเอ้ย
ปีละลูก
เฮาน่ะเศร้าสี่ปีปีละลูกน้องชายผู้ใดเมียลูกหนึ่งน่ะเศร้าสามแหล่นี่เศร้าสองปีพี่น้อง
แต่สิบสามสิบหรือว่าปี
กันอัน
เดือนหกเนี่ยสามสิบพอดีเลย
สงสัย
นั่งน่ะ
อืม
กับที่แม่อะไรมันกัน
ส่วนเบาใจน่ะ
สามสิบสามสิบเอ็ดเนี่ยเข้าอ๋อนี่
<laughs> จางหวาได้หมด
อันนี้นี่แหละของอ้ายกัน
มันแม่นดีใจ
สามสิบสองเหรออ้าวอ้ายสามสิบสองข่อยสามสิบ
บาด
ไอ้ช้อนที่ช้องมึงกัดซับเก้าสามสิบนะ
ของของมันของปีละลูกคือกันแต่ว่าหมอหนึ่งตาย
เออ
อ
ตายืเก่งกลางน่ะตาย
ม
อ่า
โอ้แบะต้องกินเขา
แน่ มึงกันจีเจ้าเก้าปีนี่
บ่าวใจเศร้าเก้าสามสิบปีพี่น้องเฮาน่ะเศร้าสี่
พอแล้ว สามสิบปีนี้ สามสิบบางเดือนหกนี่แหละสามสิบเอ็ดย่างแล้วบัด
เพิ่นเพิ่นเพิ่นลื่นให้อยู่หกปีลื่นอยู่หาปีปีที่หกห่วมกัน
เพราะว่าเพราะว่าหมอนั่นตายกัน
มันขนาดนั้นเลยติใจเจ้าสามสิบละดิ
อ๋อ แล้ว
สามสิบนี่แต่แต่ ย้ำมึงมากับสามสิบหกสามสิบเจ็ด
เนาะ
ของไง ของได้เปียลูกกับหมอนั่นปัดตายหมออ้ายหมออ้ายไปสามสิบสองเหรอ
ชอบมึงกว่ามันออกมามากระเถา
ว่าแต่เฒ่าและใกล้สิตายไปแล้วออกมาแต่คุกก็ดิ
มันเต่าจะได้คงมัน
มา
พี่น้อง
มาห่างกันสองคนจุเพิ่นน่ะนะเนี่ยยังน้อยหน่อยกัน
แต่ช่วงสามปีน่ะบวช
อ่า มาออกมากันออก
ผมจะคือเป็นอันนั้นลูก อืม
แต่หมอน่ะ
สิพา
หมอน่ะบ่ตายกับเตรียม
สิพาน้องชายไปซื้อธงก่อนพี่น้องซื้อธงแล้วแล้วก็จะสิไปพระธาตุโพนพี่น้องเอ้ย จังรอเบิ่งรอส้มน้ำกัน
โอ้นี่ก็เจ้ากาเห็ดผวานเนาะ
ถามว่าลงไปเสร็จงานหยังบ่แหละมึงลงไปนี่มึงสิได้เห็นงานหยัง
ระหว่างทุกปี นี่ครับบ่เห็น
บ่รู้
ฮะ
ยังบ่รู้ ยังบ่ฮู้
ถ้าลูกมึงลงไปมึงสิลงไปอยู่น้ำผู้สาวมึงเหมือนบ่
ไม่
อยู่ไปอยู่มันนี่แหละหักไปหางานที่นะ
มั่นใจแล้วบ่ว่าได้งานครับ บ่ได้มีเงินฝากลงมาให้กินแต่บัด
นางขอทานน้ำเข้มท่า อุ้ยบ่แม่นว่าภาษาเจ้า
โอ้เขาจับได้ซุมื้อนี่
เออไปขอทานนี้มาเขาสิจับมึงค้างคุก
เฮ็ดบ่ได้ได้ เออ
เออ
หาเฮ็ดก็เพิ่นจับได้ น้ำสะบกสะพานบ่ค่อยอยากมีเด้อเดี๋ยวนี้
อือ
อันมีก็ลักอยู่เด้อ
แบบซี
เออเป็นสิเป็น
อ่ะพี่น้องเอ้ยรอเบิ่งสิได้พี่สังแหน่ แดดแท้ๆเด้มื้อแรกนี่สิตกให้อยู่บ่เนาะ
เจ้าหาพันหนึ่งจอบมันใช่